อ้ายติดฝน เมื่อวานวันพระอ้ายไป ซื้อดอกบัวแล้วจะขึ้นรถแล้วมันขึ้นไม่ได้ <laughs> ไปขอหลบฝนก็เจอกล้วยไม้เจอไอ้เสน่ห์จันทร์ขาวเจอแบบ ยังไงว่าจะฝ่าฝนกลับบ้านก็คือฝนน่ะนะกลับมาบ้านพอ น้องๆพี่ๆขึ้นก็ไฟดับอีก อ้ายนะว่าต้นห้องไว้มากกรรมจะตามสนองอ้าย จะดูอะไรก็ ไอ้แว้นได้จนแบตอ่อนเนาะจุดเทียนอยู่กันนะ <laughs> ชีวิต ชีวิตอนาถเหลือเกิน <laughs> จับเครื่องนั้นก็อ่อนเครื่องนี้ก็อ่อน ใช่ค่ะพี่จีขึ้นบ่อยๆก็ชำนาญค่ะ อุ๊ยแต่ไอ้ ไอ้คิดว่ามันจะยุ่งยากท่านเลขา ไอ้ว่ามันต้องยุ่งยากแน่ๆเลยอ่ะ ไอ้ก็เลย นี่ไงค่ะอันเนี้ยภาพถ่ายเองเนี่ย ไอ้เกิดวันเสาร์อ่ะ <laughs> ไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ถ่ายเองต้นห้องจีต้องรู้ว่าไอ้ถ่ายที่ไหนเนี่ย <laughs> อันเนี้ยอันเนี้ยภาพถ่ายเองแน่นอนจากกล้องจากกล้องอันนี้เนี่ย กล้องที่ไลฟ์สดนี่เนี่ยไอ้ถ่ายเองด้วยเหรอ <laughs> จอด เอ้าคอมเมนต์ไอ้ค้างบ่เครื่องเนี้ย ตู่จะทำเป็นไหมเนาะยังไม่เคยขึ้นไลฟ์ลองดูว่าตู่ ลองดูเนาะ ขนาดพี่จี ปียังทำได้พี่อ้าย โอ้พี่จีปึกทำได้พี่อ้ายยากตรงไหนคะ อ้ายคิดไปเองอุ้ยอ้ายว่ายุ่งยากมากเลยอ้ายไปเห็นใน <laughs> หัวหน้าแม่บ้านขึ้น อ้ายไปเห็นหัวหน้าแม่บ้านก็เจ้าจีขึ้นนี่รู้สึกว่าอ้ายว่ามัน <laughs> ไปดู ไปดูถ้า แต่เลขาแนะนำนะโอเคแบบทำได้วะดูต้องทำได้เนี่ย เราต้องมีภาพก่อนใช่ไหมคะใช่หาภาพมาอันนี้อันนี้ภาพเมื่อ ไอ้ถ่ายมาเกือบสองปีแล้วสิเนี่ย ปีหกหกอันนี้หกแปดเนาะ แต่มันก็อยู่ใน แกลเลอรี่เราอะเนาะ หรือว่าเราไปเจอแบบสถานที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายเก็บไว้อย่างเงี้ย ถ่ายแนวตั้งเด้อประตู ป๊าดน้ำตกอ้ายก็มีวัดน้อยลงอีก <laughs> น้ำตกง่าย ปิดเด้อจะกลับบ้านฟ้าร้อง เอาตามสบายเหอะต้นห้อง <laughs> ก็จะมีน้ำตกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เราไปเจออะไรมาเราก็ถ่าย แต่ว่าไอ้ที่แวบๆนะคือกล้องต้องนิ่งนะ ปกติ ปกติไม่เคยขึ้นนะ วันนี้คือขึ้นดีแท้หรอฮะ หรือว่ามันเป็นที่เราขยับกล้อง ไอ้ก็ว่ามันโอแล้วนะ หรือว่าองศาไม่ได้ หันไปหันมามาจิ้มหน้าตัวเองก็กล้องก็ได้ <laughs> เนี่ยนะจะจีเขาก็จะพูด เราต้องมีภาพ อืม มันก็ค้างอยู่แล้ว หรือไม่มีคนเม้น หรือยังไงเนี่ย มันก็เป็นข้อความทั้งหมดแล้วเนาะ ประตูก็หัดขึ้นไลฟ์แบบ ไม่สาธารณะก่อนค่ะ จะได้รู้วิธี ประตูลองทำที่แหละ แต่เลขาก็แนะนำอ้ายเนาะ ให้อ้ายอ่ะ ลองทำแล้วก็ยังไม่ต้องเปิดสาธารณะดูที เราก็จะใช้เสียงขนาดไหน ใช้ดนตรีขนาดไหน แต่อ้ายนะเก็บภาพไปเยอะแยะเลยแหละ แต่อ้ายแบบ ยังไงอะ มันต้องเรียนรู้อะเนาะ